สวัสดีครับ ผมนนท์จาก TS Car Center หน้าทางเข้าห้างโลตัสสระบุรีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่ ซึ่งเป็นรถที่ทั้งประหยัดนะครับ แล้วก็ราคาผ่อนต่อเดือนไม่แพงด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับ Honda Jazz 1.3 Hybrid ปี 2013 คันนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปเดี๋ยวเรามาดูรีวิวรอบคันกันนะครับ ด้านหน้านะครับอาจจะดูคล้ายๆกับ Honda Jazz รุ่น GE นะครับแต่ว่าจุดที่แตกต่างไปเลยนะครับก็คือกันชนด้านหน้าเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Jazz รุ่น Hybrid คันนี้นะครับขอบๆเลยนะครับด้านบนกับด้านล่างเนี่ยจะมีสีฟ้าด้วยนะครับแล้วก็จุดที่แตกต่างอีกจุดหนึ่งเลยนะครับก็คือกันชนด้านหน้าเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนให้ลุคดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ ล้อและยางนะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กแต่งสีขาวนะครับถ้าเกิดลูกค้าไม่ชอบเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ตัวของยางนะครับซีรีส์ยางเนี่ยจะคือ 195 55 R15 นะครับยางตัวนี้นะครับจะเป็นยางใหม่อยู่เลยปี 2022 อยู่เลยนะครับดอกยางยังอยู่เลยครับ ด้านท้ายนะครับจะมีสัญลักษณ์โลโก้ไฮบริดอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับจะมีการติดสปอยเลอร์ของแท้ของ Mugen ให้ด้วยนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับจะมีติดสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยครับ จุดเด่นสำคัญของ Honda Jazz เลยนะครับก็คือการพับเบาะแถว2นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ครับเปิดแบบนี้นะครับโช้คยังทำงานดีอยู่นะครับ แล้วก็พับเบาะนะครับสามารถกดสลักแล้วก็ ผลักลงได้ เลยนะครับ นี่นะครับพื้นที่เก็บของกว้างมากครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับด้านซ้ายเนี่ยจะควบคุมเรื่องของเครื่องเสียงนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นการปรับโหมดนะครับดูการทำงานของเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าของระบบไฮบริดได้ครับ ถัดมานะครับในส่วนของตรงกลางจะเป็นเครื่องเสียงนะครับรองรับ CD MP3 AUX ครับ แล้วก็จุดที่แตกต่างจาก Honda Jazz รุ่นทั่วไปนะครับก็คือจะมี จอแสดงผลสีฟ้านี่นะครับแสดงอุณหภูมิของแอร์ให้ดูด้วยครับ เกียร์ใน Honda Jazz Hybrid นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับเกียร์ CVT เนี่ยเวลาที่เราปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับจะมีความ smooth มากกว่าเกียร์ทั่วไปครับ Honda Jazz คันนี้นะครับมาพร้อมกับปุ่ม Econ ด้วยนะครับเวลาที่เรากดปุ่มนี้นะครับอัตราเร่งต่างๆจะลดลงนะครับแลกมากับการที่รถจะมีการประหยัดพลังงานมากขึ้นครับ ถัดขึ้นมาด้านบนนะครับจะเป็นปุ่มปรับกระจกข้างไฟฟ้าครับ
ภายในนะครับออกแบบมาในโทนสีดำเพิ่มความสปอร์ตด้วยเบาะหนังดำด้ายแดงครับ
เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.3 เบนซินนะครับทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าของระบบไฮบริดนะครับให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับพร้อมกันนี้นะครับรถคันนี้รองรับน้ำมัน E20 ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ราคาค่าตัวของรถ Honda Jazz Hybrid คันนี้นะครับจะอยู่ที่ 318,000 บาทนะครับ ลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนต่อเดือนเพียงเดือนละ 6,249 บาท 84 เดือนเท่านั้นครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะทักแชท Facebook หรือ LINE มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมากเลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ